ทดสอบเช็คทดสอบก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับวันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ วันนี้จะมีขบวนรถไฟ กรุงเทพอุบลขบวนที่1กำลังถอยเข้าเทียบชานชาลา ดูบรรยากาศนะครับ ผู้โดยสารก็เตรียมรอขึ้นนะครับตอนนี้ มีหมายเลขตามที่นั่งนะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วพี่น้อง ตอนที่ไปนี่ อาจสะดุดหน่อยนะครับบางช่วง เดินขึ้นแล้วครับ เวลาผมตัดต่อภาพมันไม่ smooth ครับเลยมันเลยสะดุดนะครับ ก็ขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นบันไดแล้ว ไป
หาสำรองผ่านเอาหมู่เฮาเนาะ
ตรงที่
บ่มีที่นั่งเอาตรงนี้ก่อนเนาะ
เป็นครึ่งหนึ่งกับชั้น3เราไม่มีที่นั่งเราต้องมาหาที่ใกล้ๆสำรองพระนะครับถ้าเรา
นี่แล้วก่อน <laughs> เพราะว่าเฮาบ่มีหม้องนั่ง
คือไป ตอนนี้รถไฟไม่ได้ออกครับรถไฟเพชรถอยเอาตู้เข้ามาเพิ่มหรือสลับตู้นะครับ ก็เหมือนกับออกนะครับขึ้นไปได้นิดนึงครับ ดูการสลับรางสลับตู้นะครับ ผ่านอนุสาวรีย์ที่ก่อตั้งนะครับ100 กว่าปีรถไฟไทยนะครับ ก็บรรยากาศก็ ค่ำคืนก็ไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นยามค่ำคืนนะครับประมาณ
เอาออกไปก่อนแล้วเข้ามาเหมือนเดิม
4 ทุ่มกว่านะครับ4 ทุ่มครึ่งนะ รถเข้าประมาณ4 ทุ่มกว่าหรือแล้วแต่นะครับ แล้วแต่รถเสียเวลานะครับ
เออ
บรรยากาศยามค่ำคืนก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
อ๋อยังมาถ้าบ่บอกเขาก็ คือบ่มาบอกเขาว่า
ไปเอาน้ำฝุ่นออกไปเขาขึ้นจะมี
ตอนนี้ด้านที่ก่อนที่จะชานชาลาออกจะเราสลับรางเพื่อสลับเอาตู้
บ่แม่นตัวนี้หรอก คันแม่นตัวนี้เขาไล่ออกแล้ว
พ่วงเพิ่มหรือว่า
แม่นบ่ เขาต้องเว้าดีก่อน
เอาตู้บางตู้ออกถ้าตู้ชำรุดก็สามารถเอาออก ดีนะตู้ผมไม่เป็นตู้หก
แลน รับจอแลนบ่ล่ะ
เออ
ที่มันก็ได้นะ
ติดกับ
นี่มันนั่งตาม
ตู้อะไรครับตู้เสบียง ตู้
สมัยโควิดมันขึ้นมาได้นะมันเต็มนะมันบ่ขาย
ตู้เสบียงบรรทุกของนะครับไม่ให้มันตู้เสบียงโดยสาร
มันจะขายแค่ตอน
พอดีเลย
จนแบบว่า
ใส่ไปเอาพ่วง
รถทั่ว นี่มันคือขายพ่วง สามพ่วง มี6 โมงกว่า2 ทุ่มกว่าแล้วกัน
เออ
ทีแรกผมตกใจนะครับว่ารถออก
มันซ่าแน่เลยดิ
ขึ้นปุ๊บรถออกปั๊บ
เออ
แต่ถ้าคนเคยไปเขาจะรู้นะเพราะว่า คนเพิ่งคนที่สองสาม
บ่
ไม่ถึงร้อยไม่ถึง 10 กว่าคนเนี่ย
แต่กี้มีอยู่มีแล้วก็บ่มีแล้วก็ไปซื้อ
รถออกมันไม่ใช่เขาไปสับตู้นะครับ
ใหญ่ที่บาง ที่มันมีหอด5 ทุ่ม
จะได้ดูบรรยากาศหลายรูปแบบนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้มันลดตัวเดี๋ยวนี้มันลดมันบ่มีแล้ว
จากอ๊อดไทบ้านนะครับ
นี่ธรรมดามันแค่2 6 โมงกว่าครับ
คลิปผมจะแบบบ้านๆจริงนะครับคือจะไปถ่ายทำที่ไหนที่ขึ้นรถขึ้น เรือหรือ เดินนะครับ
ขอถ่ายเจ้าแหน่เด้อ
พอดีบรรยากาศได้ถ่ายนะขออนุญาตเขาถ่ายแล้วนะ
เดี๋ยวถ่ายไปลง YouTube
คนที่เห็นเมื่อกี้นี่เขาบอกว่าเขาทำเกี่ยวกับวัวนะครับเขาก็ได้ถ่ายคลิป
บางเทื่อไปถ่ายเลยหน้าคนเราต้องขออนุญาตเขาก่อน ว่าบาง
เพื่อนเขาทำ YouTube นะครับ
จะได้ดังนะ
ทำวัวเกี่ยวกับการซื้อขายวัวหรืออะไรตลาดนัด
มี YouTube ใคร
อยู่สุรินทร์นะครับเขาบอกว่า
อันนั้น เอกกำลังเฮ็ดดอกว่าเฮ็ดได้ประมาณ คนติดตามบ่ทัน100 200
ถ่ายแบบทั่วไปแล้วว่าถ่ายเกษตรหรือถ่ายแบบมันมีหลายเลยแบบ
เออทั่ว เออย่างก็มีขี่รถไฟรถเมล์ก็มี
คือไปเที่ยวจังซี่เนาะ
เออไปเที่ยวแบบไปบ้านไปหยังเนี่ย
ผมก็เปิดเบิ่งไปเรื่อยๆบ่ล่ะ
ก็ได้คุยกัน
เออ
เปิด
ตอนหนึ่งประมาณหนึ่ง
ไปเฮ็ดชาได้หน่อยหนึ่งแต่ก่อน
เอาไปใส่บงใส่เบ็ด
เขาบอกว่า
ถ่าย
เออนั่นแหละ
เขามีรถอยู่นะแต่เขาไม่
เออนั่นแหละ
นั่งรถกลับบ้านเพราะว่าค่าน้ำมันแพงเขาเลยนั่งรถไป
ดังแล้วก็ได้เงินเนาะ ร้านจะ
ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลเขานะครับ
เป็นแสนเนาะได้เงินเป็นหมื่น
คือถ้าไปหลายคนเขาก็ออกช่วยกันแต่ถ้านั่งคนเดียวเขา
เขา บัญชีเลยบอกเลย
เออนั่นแหละคัน
นั่งรถไปกลับบ้านก็เป็นความคิดที่ดีแบบ
เออ
คนติดตามหลายๆ400,000
หนึ่งนะครับ
กว่าเนาะมันได้
เพราะว่าไปครั้งหนึ่งสำหรับบางบ้านเขาบอกว่า 3,000 5,000
เออบางคนบ่เฮ็ดงานเขาไปถ่ายแต่แนวนี้ก็ได้เด้บางคน
เฉพาะค่าน้ำมันนะ
ผมเบิ่งแล้วบางเทื่อเราเปิดเบิ่งไปเรื่อยๆไปละคนแม่นบ่ล่ะ
2,000 ก็แล้วแต่ใกล้ไกลนะ
เออ
เปิดเบิ่งใน YouTube เนาะ
เห็นมักซองดูฮีบ่รู้จักอยู่บ่ซองดูฮีสีเกตอะ
คือ แล้วแต่รถนะครับ
ซองดูฮีเจ้ามึงดีๆมันบ่เฮ็ดหยังมันถ่ายแต่นี่มันดัง
ไปเบิ่งแต่คลิปงัว
เออ
ขายงัว
เออบางคนมักเออ
กับเกษตรพวกเกษตรแบบ
ก็คุยกันไปประมาณหนึ่งนะครับนั่งรถตอนที่
แม่นๆๆบางคนเพิ่นมักแนวนั้น มีประโยชน์หมดแหละเจ้ามี
รถออกไปตั้งขบวนนี้ยังไม่มีคนก็มีอยู่ 3 คนในตู้นี้นะครับ
ว่าเจ้าของเลี้ยงงัวนะก็เลยเบิ่งงัว ราคางัวนะ
ดีๆๆๆเจ้าเฮ็ดไปโลดมีประโยชน์หมดแหละ
เบิ่งคุณชูชาแนลพวก นำมาแล้วกัน
ถอยกลับแล้วครับไปตั้งขบวนหน่อยหนึ่งพอดีผม
ไผบางเทื่อก็ไปพากย์ใหม่อีก ใส่ดน
เอาแต่เสียงแล้วภาค
เออใส่ดนตรี
มันได้อรรถรส
ถอยเข้ามาใหม่นะครับ
บางเทื่อใส่ดนตรีอีสานใส่ดนตรีนั่นแหละ
อันนี้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเข้ามาใหม่
ครับ แล้ว บ่ เดี๋ยว
เดี๋ยวกับคือ
เอาตัวนี้ไปใส่เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปใส่
เตรียมพร้อมแล้ว ยังไงตัวนี้ก็ต้องถอยลงไปแก้ขึ้นไปต่อ
ดูบรรยากาศสถานีรถไฟรอบๆสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ นี่ครับชั้น2จะมีคนขึ้นมานิดหนึ่งนะ
มีหยังดอก
ตอนที่ผมขึ้นมานะ
ประกันมีหมู่อยู่3-4คนอยู่ดอก
ตู้นี้มันแบ่งครึ่งชั้น2ครับมีสำรองพระกับชั้น3นิดหนึ่งนะครับ คือสำหรับท่านที่ไม่มีจองตั๋วโดยสารได้ที่แรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับไงครับก็เลยไม่ได้จองตั๋วมันก็มีข้อดีนะสำหรับตู้บางตู้ที่ไม่
คัน
มีอะไร
เออคัน
ตัวนั่ง
มันยากของผมนี่
ที่จริงบางคนเขายอมยืนเลยนะครับ
โอ
เพื่อจะได้กลับบ้านนะ
้
แต่เขาไม่ขายตัวยืนที่จริงก็น่าจะอนุโลมหน่อยนะช่วงนี้ผ่อนคลายหน่อย
เหรียญ10ผมมีเลยผมสองผมว่า
แต่ไม่ให้ไปยืนตรง
ดัง เป็นเซตขายเป็นหมื่น
ที่บันไดขึ้นแค่นั้นแหละครับ ยืนด้านในได้น่าจะอนุโลม
มาหยอดมาละ
บางคนไม่ได้จองตั๋วนะครับเขาคนเขาใช้นี่ เด็ดไม่เป็นหรือว่าไม่มีเวลาไปที่
แบงบาทก็มีรอแปด
อยู่ไกล ต้องให้เพื่อนไปจอง
แบงบาทแบงหา
ต้องไปเอาตั๋วนะครับ
แบงลอยรุ่นเก่าๆแล้วก็แบง20ที่มีพญานาคนะที่มีเรือสุพรรณหงส์
ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็อยากให้มี
แต่ว่า
เหมือนกับ
เงินมันได้นะแล้วก็เหรียญพวก อันที่เคยแกะไป
ส่วนตัวผมก็ชอบจองอยู่นะครับเพียงแต่ว่าบางโรงงานเขาหยุดไม่บอกวันที่หยุดนะครับเขาจะหยุด
เอาเหรียญเป็น บ่แม่น
สมมติ
อย่าตายายที่เลยแต่ยามมี
หยุดวันนู้นวันนี้ถ้ารู้วันหยุดแน่นอนก็ แต่ข้าราชการเขาหยุดแน่นอนอยู่ครับเพียงแต่ว่าโรงงานบางงานถ้ามีงานบวชงานอะไร เขาก็ให้ทำเลื่อนวันหยุดสลับวันหยุดอย่างนี้นะครับ
แบบมีลูกมีหลานก็
คนเลยไม่ค่อยจองตั๋วล่วงหน้าสำหรับรถไฟนะบางคนนะครับไม่ได้ทุกคนนะ ก็กำลังเข้ามานะครับพูดนอกเรื่องแล้วเมื่อกี้ผม บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาตรง ที่เดิมแล้วครับเข้ารางเดิมนะ
ตัวนี้
เข้าชานชาลาที่
เขาเรียกว่า อนุสาวรีย์ของล
9 นะครับ
53 ป่ะเนี่ยนะ
บางครั้งก็ชานชาลาที่8นะครับก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มาบางตรงนี้พอดีครับ ไปสาธุสาธุดอย ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ตอนนี้เข้ามาเอาตู้เข้ามาใหม่ผมไม่รู้เอาตู้ไหนเข้าเพราะมันตู้ช่วงมันยาวนะครับผมก็เลยอยู่ด้านตู้นี้ไม่ได้มองไม่เห็น และไม่กล้าลงไปถ่ายเพราะเราลงไปถ่ายเนี่ยแล้วเราขึ้นไม่ทันอีก แต่ถ้าจอดสถานีแล้วลงไปถ่ายได้นะครับ ได้ยินเสียงจิบกาแฟหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมมาดูกล้องด้านผู้โดยสารนี่ครับ ถอยผู้โดยสารก็มารอแล้วครับช่วงที่ไป ช่วงนี้เป็นถอยเข้ามารอบสองนะครับ รอบสองก็ประมาณนี้เด้อครับ คลิปนี้เป็นการ ดู ขบวนถอยเข้าเทียบชานชาลา
มาแล้วสำรองพระอีกจริงด้วย
นะครับ สวัสดีครับผม
ไม่ได้ยิน